เนาะค่ะเนาะ ด้านโน้นค่ะ ต้นกำลังงามเนาะ ติดลูกเต็มเลยค่ะลูกกระเจี๊ยบเนาะ เอาไปฝั่งโน้นก็เป็นประเทศเพื่อนบ้าน วันนี้ไม่มีฝนนะคะเพื่อนๆบรรยากาศดีอยู่ค่ะ เมฆก็ไม่มีนะ ฟ้า วันนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาจะพาเพื่อนไปชมบรรยากาศด้วยเนาะ บรรยากาศริมโขงนะคะทุกคน กาดเฮิ้นเนาะบ้านเราเรียกผักกาดเฮิ้นผักกาด ถ้าโตหน่อยหนึ่งเขาจะไปคั้นส้มนะเพื่อนๆทำผักดองเนาะ ทางอีสานก็บอกว่าคั้นส้มดูนะคะทุกคน กาดเฮิ้นเนาะบ้านเราเรียกผักกาดเฮิ้นผักกาด ถ้าโตหน่อยหนึ่งเขาจะไปคั้นส้มนะเพื่อนๆทำผักดองเนาะ ทางอีสานก็บอกว่าคั้นส้ม กำลังงามเนาะกะเพราทางนั้นก็โหระพานะคะเพื่อนๆนู่นโหระพางามๆทั้งนั้นเลยเนาะ คือโหระพา กินกับน้ำพริกได้นะคะเพื่อนๆกระเจี๊ยบเขียวเนาะ บางคนก็บอกว่าผัดได้เนาะนี่แหละค่ะเพื่อนๆเขาก็จะตัดตรงนี้เนาะ ตัดตรงนี้แล้วก็เอาไป ลวกหรือว่าไปผัดหรือว่าไป ต้นเขาต้นใหญ่ๆเนาะ หน้าฝนก็จะปลูกได้ประมาณนี้แหละเพื่อนๆปลูกกระเจี๊ยบเขียวนะคะ กับโหระพากับแมงลักเพราะว่าเรา อันนี้ไม่ไหวเนาะ เขาขึ้นบ่อยมากหญ้าเนาะ หญ้าปนกับผักเลย ต้นเขาต้นใหญ่ๆเนาะ หน้าฝนก็จะปลูกได้ประมาณนี้แหละเพื่อนๆปลูกกระเจี๊ยบเขียวนะคะ กับโหระพากับแมงลักส่วนกระเจี๊ยบเขียวนะคะเพื่อนๆ ว้าดูลูกนี่สิ ติดลูกประมาณนี้แหละเนาะ ประมาณนี้ โน่นบรรยากาศริมโขงอันนี้คือ สวนผักอยู่ริมน้ำโขงทุกคนจ้ะ น้ำก็ขึ้นเยอะค่ะเพื่อนๆหาเป็นแมงลักนะคะทุกคน หญ้าเต็มเลยเนาะ ต้นเขาต้นใหญ่ๆเนาะ หน้าฝนก็จะปลูกได้ประมาณนี้แหละเพื่อนๆปลูกกระเจี๊ยบเขียวนะคะ กับโหระพากับแมงลัก ขออภัยนะคะมือสั่นเนาะ ดูด้านนี้เนาะ ลูกใหญ่เนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมายพาเพื่อนๆมาชม สวนกระเจี๊ยบเขียวนะคะทุกคน กระเจี๊ยบเขียวริมแม่น้ำโขงเนาะค่ะเนาะ เรียกลูกกระเพาะเนาะ เคลือบกระเพาะเพราะว่าเขาจะเป็นเมือกๆนะคะทุกคน ต้นนี้ก็ยังไม่เป็นเนาะต้นนี้ยังอ่อนอยู่ ขออภัยนะคะมือสั่นเนาะ ดูด้านนี้เนาะ ลูกใหญ่เนาะ แล้วแต่ส่วนมากทางบ้านยายไม้เขากินกับน้ำพริกกับป่นเนาะค่ะเนาะ เป็นยานะคะเพื่อนๆกระเจี๊ยบเขียวเนาะกินเป็นยา สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายไม้พาเพื่อนๆมาชม สวนกระเจี๊ยบเขียวนะคะทุกคน กระเจี๊ยบเขียวริมแม่น้ำโขงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเรา ไปไม่ไหวเนาะ เขาขึ้นบ่อยมากหญ้าเนาะ หญ้าปนกับผักเลย เพราะว่าเรา ไปไม่ไหวเนาะ เขาขึ้นบ่อยมากหญ้าเนาะ หญ้าปนกับผักเลย ส่วนกระเจี๊ยบเขียวนะคะเพื่อนๆ ว้าดูลูกนี่สิ ติดลูกประมาณนี้แหละเนาะ ประมาณนี้ต้นเขาต้นใหญ่ๆเนาะ หน้าฝนก็จะปลูกได้ประมาณนี้แหละเพื่อนๆปลูกกระเจี๊ยบเขียวนะคะ กับโหระพากับแมงลักหน้านี้ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ทางนี้คือ กะเพราเนาะกะเพรากินกับน้ำพริกนั่นแหละค่ะ ต้นใหญ่มากเลย ด้านบนก็จะ โน่นบรรยากาศริมโขงอันนี้คือ สวนผักอยู่ริมน้ำโขงทุกคนจ้ะ น้ำก็ขึ้นเยอะค่ะเพื่อนๆนี่ก็ยังอ่อนๆอยู่เนาะเนาะนี่ยอดเขา นี่ นายพาเพื่อนๆมาเดินแล้วแต่ส่วนมากทางบ้านยายไม้เขากินกับน้ำพริกกับป่นเนาะค่ะเนาะ เป็นยานะคะเพื่อนๆกระเจี๊ยบเขียวเนาะกินเป็นยานี่ก็ยังอ่อนๆอยู่เนาะค่ะเนาะนี่ยอดเขา นี่ นายพาเพื่อนๆมาเดินกินกับน้ำพริกได้นะคะเพื่อนๆกระเจี๊ยบเขียวเนาะ บางคนก็บอกว่าผัดได้เนาะเป็นแมงลักนะคะทุกคน หญ้าเต็มเลยเนาะเพราะว่าเรา ไปไม่ไหวเนาะ เขาขึ้นบ่อยมากหญ้าเนาะ หญ้าปนกับผักเลย ผักเนาะค่ะเนาะ ด้านโน้นค่ะ ต้นกำลังงามเนาะ ติดลูกเต็มเลยค่ะลูกกระเจี๊ยบเนาะ เอาไป วันนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปชมบรรยากาศด้วยเนาะ บรรยากาศริมโขงนะคะทุกคน ดูนะคะทุกคน ขออภัยนะคะมือสั่นเนาะ ดูด้านนี้เนาะ ลูกใหญ่เนาะ เพื่อนๆเห็นไหมเขาติดลูกแล้วเนาะ ด้านบนจะมีดอกนะคะทุกคนกระเจี๊ยบเขียวเนาะ ต้นงามๆเลยค่ะเพื่อนๆดูต้นละค่ะเพื่อนๆเขาก็จะตัดตรงนี้เนาะ ตัดตรงนี้แล้วก็เอาไปลวกหรือว่าไปผัดหรือว่าไป ฝั่งโน้นก็เป็นประเทศเพื่อนบ้าน วันนี้ไม่มีฝนนะคะเพื่อนๆบรรยากาศดีอยู่ค่ะ เมฆก็ไม่มีนะ ฟ้ากินกับน้ำพริกนั่นแหละค่ะ ต้นใหญ่มากเลย ด้านบนก็จะแจ่มใสดีนะคะวันนี้ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะฝั่งโน้นก็เป็นประเทศเพื่อนบ้าน วันนี้ไม่มีฝนนะคะเพื่อนๆบรรยากาศดีอยู่ค่ะ เมฆก็ไม่มีนะ ฟ้า เพื่อนๆเห็นไหมเขาติดลูกแล้วเนาะ ด้านบนจะมีดอกนะคะทุกคนกระเจี๊ยบเขียวเนาะ ต้นงามๆเลยค่ะเพื่อนๆดูต้น
ผักกาดน้อยนะคะเนาะ ตัวนี้ก็กินสดๆได้นะเพื่อนๆกินกับป่นปลากับ น้ำพริกกับลาบกับอะไรก็อร่อยเนาะ
ฝั่งโน้นก็เป็นประเทศเพื่อนบ้าน วันนี้ไม่มีฝนนะคะเพื่อนๆบรรยากาศดีอยู่ค่ะ เมฆก็ไม่มีนะ ฟ้าเป็นแมงลักนะคะทุกคน หญ้าเต็มเลยเนาะกระเจี๊ยบเขียวนะคะเพื่อนๆ ว้าดูลูกนี่สิ ติดลูกประมาณนี้แหละเนาะ ประมาณนี้
ผักกาดน้อยนะคะเนาะ ตัวนี้ก็กินสดๆได้นะเพื่อนๆกินกับป่นปลากับ น้ำพริกกับลาบกับอะไรก็อร่อยเนาะ
นี่ก็ยังอ่อนๆอยู่เนาะเนาะนี่ยอดเขา นี่ นายพาเพื่อนๆมาเดิน เพื่อนๆเห็นไหมเขาติดลูกแล้วเนาะ ด้านบนจะมีดอกนะคะทุกคนกระเจี๊ยบเขียวเนาะ ต้นงามๆเลยค่ะเพื่อนๆดูต้น กินกับน้ำพริกนั่นแหละค่ะ ต้นใหญ่มากเลย ด้านบนก็จะ
กาดหึ้นเนาะบ้านเราเรียกผักกาดหึ้นผักกาด ถ้าโตหน่อยหนึ่งเขาจะไปคั้นส้มนะเพื่อนๆทำผักดองเนาะ ทางอีสานก็บอกว่าคั้นส้ม
กำลังงามนะกะเพราทางนั้นก็โหระพานะคะเพื่อนๆนู่นโหระพางามๆทั้งนั้นเลยเนาะ คือโหระพา กำลังงามนะกะเพราทางนั้นก็โหระพานะคะเพื่อนๆนู่นโหระพางามๆทั้งนั้นเลยเนาะ คือโหระพา สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมายพาเพื่อนๆมาชม สวนกระเจี๊ยบเขียวนะคะทุกคน กระเจี๊ยบเขียวริมแม่น้ำโขงเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ส่วนมากทางบ้านยายมายเขากินกับน้ำพริกกับป่นเนาะค่ะเนาะ เป็นยานะคะเพื่อนๆกระเจี๊ยบเขียวเนาะกินเป็นยาต้นเขาต้นใหญ่ๆเนาะ หน้าฝนก็จะปลูกได้ประมาณนี้แหละเพื่อนๆปลูกกระเจี๊ยบเขียวนะคะ กับโหระพากับแมงลักดูนะคะทุกคน ฝั่งโน้นก็เป็นประเทศเพื่อนบ้าน วันนี้ไม่มีฝนนะคะเพื่อนๆบรรยากาศดีอยู่ค่ะ เมฆก็ไม่มีนะ ฟ้า กำลังงามนะกะเพราทางนั้นก็โหระพานะคะเพื่อนๆนู่นโหระพางามๆทั้งนั้นเลยเนาะ